ทองพุ่งแรง พุ่งไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์ต่อออนซ์ ราคาทองคำวันนี้วันที่ หนึ่ง กันยายน หกสาม รอบเย็น วิเคราะห์ราคาทอง กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผม TewanChannel นะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตราคาทองคำกันนะครับ เพื่อช่วงเช้านี้และก็ช่วงบ่ายนี้นะครับ ราคาทองคำ Gold Spot นะครับ ได้มีการปรับพุ่งขึ้นถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์ต่อออนซ์ ได้รับปัจจัยหนุนมาจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่ามากสุดในรอบ สอง ปีหลังจากธนาคารกลางสหรัฐเฟดส่งสัญญาณตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับต่ำเป็นเวลาหลายปี ถึงแม้ว่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับความคืบหน้าของวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ตามแล้วนั้น โดยบริษัทแอสตราเซเนกาได้เริ่มลงทะเบียนชาวอเมริกันวัยผู้ใหญ่จำนวน สามหมื่น คนสำหรับการทดลองวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า เฟส สาม แล้ว ซึ่งอาจจะได้รับข้อมูลภายในเดือนตุลาคมนี้แต่ยังคงต้องติดตามรายละเอียดถึงความคืบหน้าต่อไป คืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเดือนสิงหาคม โดย ไอ เอส เอ็ม ตลาดคาดเพิ่มสู่ระดับ ห้าสิบสี่จุดหก จากระดับ ห้าสิบสี่จุดสอง ในเดือนกรกฎาคม แนวโน้มราคาทองคำคาดเคลื่อนไหวอยู่ที่ Sideway Up โดยทองคำมีแนวต้านที่ สองพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ และแนวต้านต่อไปอยู่ที่ สองพันยี่สิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ในขณะที่ทองคำมีแนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ และ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ สำหรับ Gold Online Future มีแนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ และ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ครับ ขณะที่มีแนวต้านอยู่ที่ สองพัน ดอลลาร์ และ สองพันยี่สิบ ดอลลาร์ครับ กลยุทธ์ในการลงทุนใน Gold Future แนะนำเก็งกำไรเมื่อราคา Gold Spot ปรับลงมาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ โดยมีจุดขายตัดขาดทุนที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ส่วนการลงทุนใน Gold Online Future แนะนำซื้อเก็งกำไรเมื่อราคา อี โอ ยู ยี่สิบ ปรับลงมาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ โดยมีจุดขายตัดขาดทุนที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ครับ ซึ่งเย็นนี้นะครับ ราคาทองคำก็ยังอยู่ในระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ แล้วค่าเงินดอลลาร์ก็มีการปรับลดลงถึง ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนค่าเงินไทยตอนนี้ก็ยังคงแข็งค่าอยู่นะครับ อยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสตางค์ เรามาดูราคาทองคำกันนะครับ ซึ่งวันนี้สมาคมค้าทองคำในประเทศไทย มีการปรับราคาทั้งหมด หก ครั้ง ครั้งที่หนึ่งเพิ่มตอนรอบเช้า สองร้อยห้าสิบ บาท ครั้งที่สองลดลง ห้าสิบ บาท ครั้งที่สามเพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาท ครั้งที่สี่ลดลง ห้าสิบ บาท ครั้งที่ห้าและครั้งที่หกเพิ่มขึ้นครั้งละ ห้าสิบ บาท รวมกันแล้ว หก ครั้ง ส่งผลให้ราคาทองคำในประเทศไทยปรับเพิ่มขึ้น สามร้อย บาทในวันนี้นะครับ ซึ่งมีการปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าสิบ บาท ขายออกอยู่ที่ สองหมื่น เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาท สิบสอง สตางค์ และขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับ เรามาดูราคารับซื้อราคาทองคำทุกชนิดกันนะครับ ซึ่งราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบสอง บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ทองคำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบสี่ บาท เก้าสิบ สตางค์ รูปพรรณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบ บาท ทองรูปพรรณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สี่สิบสี่ สตางค์ครับ และราคาทองรูปพรรณนะครับ ขายออกรวมค่ากำเนิดโดยเฉลี่ยนะครับ ครึ่งสลึงขายออกอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท หนึ่งสลึงขายออกประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาท สองสลึงหรือ ห้าสิบ สตางค์ขายออกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดสิบห้า บาท ของรูปพรรณบวกค่ากำเนิดโดยเฉลี่ยน้ำหนัก หนึ่ง บาท ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับ สำหรับตอนนี้ราคาทองนะครับก็ยังอยู่ในระดับที่สูงอยู่ สำหรับวันพรุ่งนี้นักลงทุนคาดว่าแนวต้านก็จะอยู่ที่ระดับ สองพัน เหรียญถึง สองพันยี่สิบ เหรียญ เราก็คงมาลุ้นกันนะครับว่าคืนนี้จะเป็นอย่างไรและพรุ่งนี้จะสรุปเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ